พอจังหวะที่เข้าไปในนั้นประมาณสัก 2-3 กิโลเนี่ยจังหวะที่บ้านคนเริ่มน้อยเนี่ยมันก็เริ่มยิงใส่เราเลย
สุดระทึกล้อมจับผู้ต้องหาตัวเอ7คดีสำคัญ แต่ไหวตัวทันขับรถผ่านไปอย่างหน้าตาเฉย ก่อนที่จะรัว M16 ปะทะกับชุดสยบไพรีกว่า 100 นาย หลบหนีได้เป็นครั้งที่ 4 เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ออกมาเร็วเลยนะ
ฟอร์ด ฟอร์ดเฟียสต้า
ไอฟอร์ดไอเฟีย เฟียซ่า
อืม ฟอร์ดเฟียสต้าไม่ติด
พอเรามาถึงตรงนี้เราก็จอดรถด้านหน้า
ครับ
มันก็ขับรถสวนออกไปโดยที่ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นมันก็ขับพอชุดที่เขาเข้าชาร์จเขาบอกออกไปแล้วเราก็แน่นอนเลยต้องเป็นรถคันนี้แน่เลย
อืมแล้ว
เราก็ตามเลย
ตามไปถึงช่วงไหนได้
พอตามไปมันก็จะไปแยกเลี้ยวซ้ายเข้าอู่ตุ้มหรืออะไรสักอย่างนะ
ครับ
เข้าไปพอจังหวะที่เข้าไปในนั้นประมาณสัก 2-3 กิโลเนี่ยจังหวะที่ บ้านคนเริ่มน้อยเนี่ยมันก็เริ่มยิงใส่เราเลย พอมันยิงใส่เราเนี่ยเรากว่าจะยิงมันได้เนี่ยบางทีมันเราต้องดูว่าหนึ่งมี
อืม
คนสองข้างทางหรือเปล่ามีบ้านคนหรือเปล่า คือเราต้องหาจังหวะในขณะที่มันโหนตัวมายิงเลยแต่สุดท้ายตอนหลังเราก็ยิงต่อสู้ไปตลอดแล้วยิง
อืม
ระยะทางน่าจะประมาณสัก 2-3 กิโลอ่ะที่ไล่ยิงกันนะ
อืม
ก็นั่นแหละ สุดท้ายมันก็ คือเราไม่สามารถจี้เข้าไปใกล้ได้เพราะว่ารถเราไม่ได้กันกระสุนก็คนพลขับก็ไม่มีเสื้อเกราะ นะ อีกคนพนักงานวิทยุก็ไม่มีเสื้อเกราะมีผมมีเสื้อเกราะคนเดียวผมก็เป็นห่วงลูกน้องถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วลูกน้องโดนยิงเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่คุ้มอีก